สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหงทองนะครับ
พอดีว่ามีคนแอบไลฟ์นะคะ
น้องหง
ไปดู
มันน้องหงเพิ่นกลับบ้านครับไปหาแม่ไปเยี่ยมแม่ครับ อ่า
เขาจะพูดอะไรถึงเราบ้างใครดู
บอกครับอู้ครับดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้องครับ รอที่อายโอ้ยสมพรปากสาธุ ตามนี้รอรอครับ จะบอกหลายผมสีร้อยเลยที่ ได้ยังกินข้าวแรงครับพี่น้อง ได้ยังกินข้าวแรงครับ
เฮ้ยเขาไม่พูดถึงเราอะ
ผู้จัดการอยู่ไหนขึ้นไลฟ์หน่อย
เขาอยู่ไหนขึ้นไลน์หน่อย
คุณหงคุณหงขึ้นไลฟ์เนี่ยคุณหง
คุณหงขึ้นไลน์ในคุณหงอ่ามีมีพูดถึงเราไหม อย่าดอกเลยคิดถึงเหรอคิดถึงเหรอให้ดูเขาจะตอบว่าไงเขาตอบว่าไง
สารคามกำลังหนาว รอครับรอ รอเพลงมันมวนฟังไม่ได้ คิดถึงเรา หัวหน้า
อืมเขาไม่ได้คิดถึงเรา เฮ้ย
นี่ พี่น้องคิดถึงเห็นไหมนี่
อืมเขาไม่ได้คิดถึงพี่น้องคิดถึง
เขาถามกันอยู่นี่ เออ ผู้สาวกลับบ้าน ที่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับครับ
อ้อนวอนก่อนคอยดูเขาตอบว่าไงให้อ้อนวอนในขึ้นไลฟ์คอยดู
อ้อนวอนก่อน
คอยดูเขาเขาจะอ้อนวอนเราหรือเปล่า
อ่า คุณหงครับ ขึ้นไลฟ์หน่อยได้ไหมครับ ฝนตกไป
อะไรนะคะ
ตก ตกแต่ว่าตกข้าวเดียวครับอยู่สีเกต
ไม่ได้ยินเลย
ตกข้าวเดียวอยู่ ฝนตกข้าวเดียวครับแล้วก็เศร้าแหละครับแต่ว่าตกแห้งเติบอยู่ครับแต่ว่าตกบ่บ่
อ้าวเขาไม่เห็น
บ่หอดบ่หอดครึ่งชั่วโมง
ไม่เห็นเมนเราอะ
ประมาณสิบกว่านาที อะไรนะครับไม่ได้ยิน อ่า ขึ้นไล่นะครับ ขึ้นไล่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
เจ้าผู้งามไว้ปานแต่ ไอ้ขอแนมแน่จักว่า ซอยสุขใจที่เพพัง ลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอาย อยากขอ ผู้ชายเจ้าผู้แก้ว ไปลาอยู่
เขาไม่รู้เนาะเราแอบแอบถ่ายคลิปเขาอยู่นี่ไม่รู้นะเนี่ย
คันได้นั่งมาเคียงซอง สวัสดีคร สวัสดีครับ จะบอกว่าอ้ายเหงานะน้อง <laughs> โอ้ยโหคือไรแน่กับพี่น้องอยากคุยนำนะ
โอ้แค่พี่น้องอยากคุย แค่พี่น้องอยากคุยเหรอคะ
โดยพี่น้องแน่ครับ ฮัลโหลฮัลโหลจะห้องเพลงมาเด้ง ไอ้นั่น <laughs> มือมี เล่งนำเล่งนำนักร้อง
อ๋ออ๋อเขาเห็นไหมเนี่ยเขาเห็นไหมเนี่ย
ยังเหรอครับแค่พี่น้องอยากคุยเหรอคะ กับพี่น้องคือทอดครับ แมนบอนอสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์นะ
สวัสดีพี่น้องด้วยครับ
จอ จอน้อยได้ไหม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยบ่มีสายต่อให้มันยาวออกไปหรอ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไลน์กับเขานะ โอ้ยเราไม่ได้ไลฟ์ TikTok มานานมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเจอเขาในไลฟ์คอยดูเขาจะว่าไง ตึ้งๆอะไรนะคะ
อยู่ใสครับ
อยู่ใสครับ อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อ้าว วันนี้ที่ใจเสมอบ่ครับเอ๊ะ
<laughs> มีความหยอกนะคะทุกคน มีความหยอก อ่าถ้าเอ๋เราแอบถ่ายคลิป <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
อะไรอะครับ
ทำอะไรอยู่ ทำไมพูดดีขัดขัดคะทำไมไม่พูดไม่ชัด
ยังเกาะ
ยังเกาะ
ไม่อะไรอะเกาะอะข้างหลังอะ
สวัสดีท่านหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนนะคะ
เอา
เอ้ย ลืม ลืมอ่านคอมเมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้ววะหลาคำแพง
ยังเลยค่ะ พี่กลับใต้แล้วเหรอ จะกลับไปเยี่ยมแม่ค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพ เพราะว่ายังหาตั๋วกลับใต้ไม่ได้
คือบ่หาข้าวกินแหน่
ไม่หิว
เจ้าเขินตีอ้ายบ่นะ บ่นะครับ
เขินเหรอ
บ่นะ
บ่นะ
เออ
บ่นะคือหยัง
กับบ่นะ
บ่นะ
หาเขากินได้เรื่องมันจอยหลาคำแท้
หาข้าวกินด้วยเด้อมันจีจอยหลาคำแพง
หมดนะ มีคนหล่อหมดนะ
บ่นะ
หมดนะ
บ่นะ แต่งวันใด
อยู่ไสนี่
<laughs> แต่งวันใดแต่งอะไรคะ
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่ห้องเพื่อนค่ะรอเพื่อนเลิกงาน
บอลสวนก็ได้ <laughs> บอนะ
บ่นะ
สวัสดีอาราบิสวัสดีครับผม
พจกมายังไม่ถึงไหนมายังไม่ถึงวันคอหาซะแล้วอาจารย์รามินรู้ว่าคิดถึง
บอนะครับ
บ่นะ บ่นะ
สวัสดีเจ๊หง <laughs> สวัสดีเจ๊หง
จ้าเจ๊ก็ได้ เอาไปยี่สิบ ไปเอาที่เฮียเลยนะเฮียจ่ายตังค์ให้หน่อย เฮียจ่ายตังค์ให้หน่อย
ขึ้นกินเขายังบ่มีอยู่ ครับพี่คนสวย
<laughs>
ปากแข็งคักอาจารย์รามิน บอนะครับ
ความ ความคิดถึงมันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะแมนบอกอ้าย
จ่ายจ่ายจ่าย เติมเน็ตมาเบิ่งคนหากันนะวะ
โอ้นั่นน่ะสิ ถ้ามีใครใจดีให้ ตุ๊กตงตุ๊กตาเฮ้ยเราไม่ได้ไลฟ์กันมานานมากเลยใช่ไหมคะคุณรามิน
โดนโดนเนี่ย
โดนโดนโดนอะไร
โดนก็คือนานนั่นแหละ เมื่อยใจ
เหนื่อยใจเลยเหรอคุยแค่นี้เหนื่อยใจเหรอคะ คุณอยากมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าคะ
ยังก่อนครับ
อีหยังก็
บอกกล้าหรอกครับผมบอกกล้ามีปัญหาอย่างกับผมหรอกครับ
อ๋อเพราะว่าหงชนะอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
อย่ามาเบาเด้อ อย่ามาหล่อเด้อผิดใจกันในเรื่องเรื่องนี้เด้อ
<laughs> ขอโทษเราไม่ได้เราไม่รู้เรื่อง <laughs> หงส์นี่คือหงส์
เออขอโทษเดี๋ยวนี้ คนยังสัมใจอยู่
คุณพูดถึงอะไร
มีคนหล่อวะ